มาดูป้าชายทำไก่ต้มกะทิกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาไก่เนี่ยมาลนไฟก่อนนะครับ ไก่ที่ต้มแล้วนะครับ ไก่ที่เอาน้ำร้อนลวกแล้วถอนขนแล้วนะครับ ต้มแล้วนะฮะ ก็มาลวกไฟให้หอมๆนะครับ ให้ขนไก่ที่ยังค้างอยู่เนี่ย จะได้หลุดหมดนะฮะ นะครับ ดูขั้นตอนนะครับ ครัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามันจะบรรยากาศขนาดไหนครับ เป็นครัวบ้านทุ่ง ครัวบ้านทุ่งนะครับ สไตล์ป้าชายนะครับ หลังนี้ครับ หลังจากเครื่องครบแล้ว ก็ใส่กันเต็มที่นะครับ ใส่กันเต็มที่นะครับ กลิ่นหอมไปไกลนะครับ เห็นแล้วก็น่าทานมากครับ ฝีมือป้าชายนะฮะ ดูสิครับ น้ำเดือดปุดๆแล้ว ไฟนี่ก็ใช้จากไฟจากไม้ฟืนครับ ไม้ฟืนก็ไม้โกงกางครับ เอามาใส่นะครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ป้าชายบอกรอสักครู่ ใจเย็นๆ ข้าวยังไม่ทันสุก <laughs> ชิมไก่ไปพลางๆนะครับ คิดถึงป้าชายก็นี่ครับ ได้ดูคลิปนี้ครับ อยู่ไกลๆ มีรอยยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยครับ เผื่อว่าจะได้ <laughs> กินข้าวสักชามสองชาม